ชาล็อตขอโทษ ทักษิณน้อมรับผิดเมื่อ เก้า ปีที่แล้วหลังโพสต์ในเชิงข่มขู่ลั่นจะเก็บไว้เป็นบทเรียน ถูกขุดให้กลายเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วนะคะ กับนางงามชาล็อตออสตินรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง และมิสแกรนด์ชุมพรปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่โดนมือดีขุดโพสต์เก่าเมื่อ เก้า ปีก่อน และถูกนำมาโพสต์แชร์แชร์ต่อจนเกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์สนั่น เป็นข้อความที่เจ้าตัวเคยคอมเมนต์ถึงทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีทำนองว่า คนอย่างทักษิณแค่หัวหลุดยังน้อยไป ล่าสุดสาวชาล็อตก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ พร้อมขอโทษกับความผิดในอดีตที่เคยทำพลาดจากความไม่ยั้งคิดของเด็กอายุ สิบสี่ ปีในตอนนั้น รวมทั้งได้ขอโทษทักษิณชินวัตร โดยสาวชาล็อตก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ โดยระบุข้อความไว้ว่าเรื่องที่จะชี้แจงต่อจากนี้ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน สำหรับโพสต์ เก้า ปีที่แล้วก่อนอื่นหนูขอโทษที่โพสต์ดังกล่าวที่กำลังเป็นประเด็นให้เกิดความไม่สบายใจอยู่ในตอนน หนูไม่มีคำใดที่จะยกขึ้นมากล่าวและแก้ตัว เพื่อให้พ้นจากความผิดในอดีตของหนูได้เลย กับสิ่งที่เคยทำผิดพลาดซึ่งเป็นความไม่รู้จักยั้งคิดของเด็กอายุ สิบสี่ ปีนะ ขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น หนูในวันนี้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกและขอยืนยันค่ะว่าจะอยู่เคียงข้างความถูกต้อง ความยุติธรรมและประชาชนขอโทษอีกครั้งสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษจริงๆค่ะ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าชาล็อตจะเก็บไว้เป็นบทเรียนค่ะ ว่าควรตระหนักคิดเยอะๆก่อนจะพูดหรือ กระทำการใดๆ เพราะอาจส่งผลต่อเราในอนาคตได้ จะระมัดระวังและรอบคอบให้มากขึ้นค่ะขอโทษอีกครั้งค่ะ ทั้งยังขอโทษทักษิณชินวัตรด้วยว่าชาล็อตต้องขอโทษคุณทักษิณชินวัตรครอบครัวและนปช.ทุกท่านที่ได้โพสต์ข้อความในเชิงข่มขู่คุกคามในตอนนั้นค่ะ และหลังจากโพสต์ข้อความดังกล่าวไปนั้นก็มีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจเธอ พร้อมกับชื่นชม กับการกระทำดังกล่าวเมื่อทำผิดไปแล้วก็ยอมรับผิด นอกจากนี้เธอก็ยังแสดงจุดยืนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของเหล่าสว โดยวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวชาล็อตได้ลงสตอรี่อินสตาแกรม และแม้ว่าจะเกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นงานนี้เจ้าตัวขอเดินหน้าต่อแบบสวยๆด้วยการปรับลุคผมแดง และเดินหน้ามุ่งสู่อเมริกา